นาคแถวมูนี่ก็ได้ ก็มีหู้เกิดอยู่วัดสิมาวาดนะ เลาะบ้านพันเหนือนแม่อัน แต่มันวัดอย่างก็ลืมแล้วมีหู้นาคอยู่รออัน อัน บอกใกล้กันอีกนี่ ทางตะวันตกพันเหมียนมานี่ไหมรอทั้งรถไฟไปนี่ไหม โอ้ ฮะ เออใกล้ๆบ้านพกมานี่ละ เชียงข้างกับบ่แมนบ้านพกกับบ่ แฮะหัวเบิงมานี่น้อยๆนี่แม่ โอ้มันมีหัวหน้า อยู่ตลอดตัวคิดให้ใจ ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีแก่ชาวอุดร กับชาวเวียงจันทน์ ชาวเวียงจันทน์มาสองร้อยกว่าคนผู้นี้ในหนึ่ง เออ มืออื่นก็ลุยซะมือฮื้อครับ แลนหน่อยศูนย์ถึงเก้าหลอด
ฟังบ่ทัน
ตอนนั้นน่ะเนาะอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุสิริจันโทวาท โอวาทจากพระเดชพระคุณหลวงปู่
แดดออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับวันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับผู้สร้างตลอดทั้งท่านประธานในพิธีได้เข้าถวายเครื่องใช้ธรรม กับวันนี้ นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับถวายเครื่องใช้ธรรมแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณสุริยันโกศปัญโย พระวชิรญาณวิสิทธิ์เรียนเชิญท่านดรอิทธิพล นะครับท่านประธานมูลนิธิของเราท่านดรอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณได้ถวายเครื่องใช้ธรรม แด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสพลครับ เรียนเชิญท่านสมศักดิ์ศรียาภัยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอุดรธานีเรียนเชิญท่านพันเอกแสวงมารภูมิ ได้ถวายเครื่องชัยธรรมนะครับพลตำรวจตรีสันทาอินทจักรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี คุณราณีพรตรีวัฒนสุวรรณ นะครับผู้สนับสนุนมูลนิธิโรงพยาบาลเทศบาลนครอุดรธานี นะครับเรียนเชิญเลยนะครับท่านที่เตรียมไว้
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวังเอวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ถ้าเอาต้องไปเอาข้างในพุ่นเนาะบ่อนเพิ่นเฮ็ดพิธีพุ่นน่ะจังสิคือกว่าเนาะ แม่น
อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเท โยโกภวะอภิวาทนาเสริสเนจังวุธาปจายโนจตารโอ มาวาทานติอายุวันโน สุขังภาลังภวตุสัพพมังคลังลากันตุสัพพ วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวตุสัพ คลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสเทภ ตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเว นัสทธาโส เท ภาวันตุเต
สาธุความเป็นมงคลได้เกิดขึ้นในมณฑลพิธีแล้ว กับเคารพในความเมตตาของพระมหานาคจตุรพักษ์ทั้งสี่รูปพระคณาจารย์ที่ได้มาตั้งสัตยาธิษฐานอธิษฐานจิตทั้งเก้ารูปครับ ขอพื้นที่ถวาย
พื้นที่ครับ ตรงด้านนี้นะครับช่วยแหวกทางหน่อยครับ
นะครับ
ช่วยแหวกทางด้วยนะครับ ช่วยแหวกทางเลยครับพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่จะออกนะฮะ
เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ขอความกรุณาช่วย
เคลียร์เคลียร์พื้นที่หน่อยครับ
เคลียร์ช่องทางเข้าออกด้วยนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวพระเดชพระคุณ
เอากว้างเลยครับกว้างเลย
อ่า
ถอยหลังหน่อยนะครับด้านหลังครับอย่าโถมเข้ามานะฮะ
กับท่านที่ มีความเคารพศรัทธาต่อหลวงปู่ ขอพื้นที่ให้หลวงปู่ด้วยนะครับดูท่านรองผู้ว่าธนิตา เป็นหลักนะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนี่เห็นไหมเป็นตัวอย่าง หลวงปู่เวิร์นกุเดสโกนะวันที่ วันที่สิบห้าสิบหกนะหลวงปู่ วัดบุรพาโคกเกลือวันที่สิบห้า ที่วัดบุรพาโคกเกลือหลวงปู่ศิลาก็จะไปอาจารย์ตั้มก็ไปร่วมหลวงพ่อสุริยันก็ไม่ขาด นะครับ
<laughs> อย่าบังเด้อจ้ะเด้อ
กับหลวงพ่อมหาธรรมยาน อาจารย์มหาวราวุฒิอิทิทโร
อย่าหยับเข้าไปเด้อจ้ะเด้อ
เป็นเรียนธรรมสี่ประโยคคนละเอียดไปอยู่ที่ จังหวัดหนองคาย วัดหลวงพ่อพระสวย สำนักบุญพระธรรมผู้สร้างตำนานพระปิดตารวยไม่ยั้งของหลวงปู่มหาศิลา
สาธุ สาธุ
เมตตา
สาธุ
ครับขอพื้นที่ให้หลวงปู่นะครับขอพื้นที่ขอความร่วมมือให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิหลวงปู่มหาศิลาเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจที่สำคัญคือตำรวจท่านผู้ กำกับสภ.เมืองอุดรธานี นะครับท่านพันตำรวจเอก พัฒนวงศ์ จันพล
อ่าขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยนะครับ
ครับในความเมตตาหลวงปู่ครับ ไม่สัมผัสหลวงปู่นะครับไม่สัมผัสหลวงปู่ทุกกรณี
ถอยออกเลยนะครับถอยออกเลยนะครับห้ามโถมมาถอยหลังเลยครับ ถอยหลังเลยนะครับ ฮะ นั่งแล้วสาธุนะครับ นั่งแล้วพนมมือนะครับ
ช่วงนี้ทุกท่านนั่งลงเลยนะครับ ขอพ่อแม่พี่น้องนั่งลงเพื่อสุขภาพนะครับ
ฮะ
สุขอนามัยของหลวงปู่นะครับ
ครับ
และเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านขออนุญาตทุกท่านนั่งลงเลยนะครับ ตอนนี้นั่งลงตามรายทางรวมไปถึงตรงขั้นบันไดด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องระวังขั้นบันไดนะครับ
สาธุแม่ผู้ใดพ่อนางไฟสวยเด้อวัดใช่ไหม สวยกับพ่อให้สวยหลายสวยตัวเดียว อาดังร่องพนมมือเดินไม่ออกเด้อ
อ่า
ครับในความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงปู่ หลวงปู่เจ้าคุณมหาศิลาสิริจันโทเมตตามูลนิธิโรงพยาบาลเทศบาลนคร
ครับ
อุดรธานีในพื้นที่ยังไม่เข้านะครับในพื้นที่
ครับ ขออนุญาตนะครับท่านที่ไม่มีบัตรนะไม่มีบัตรขอความอนุเคราะห์ถอยออกก่อนนะครับ
ยกเว้นท่านประธานในพิธี
ครับ
ท่านทัตพล สุพัฒนสุวรรณนะครับ พี พี นะครับท่านประธานในพิธี
ห้ามเข้าโดยเด็ดขาดนะครับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ช่วยดูด้วยครับ
ครับ เราจะมีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญ โดยเฉพาะหลวงพ่อมหาธรรมยาน
ครับ
มนพระธรรม ได้เมตตาอยู่ณขณะนี้ ในความเมตตาของพระมหานาคพระอาจารย์มหาผู้ปริญญาธรรมในมณฑลพิธีได้เชิญออกนอกรอบทั้งหมดเลยนะครับนอกราชวัตรจัดธง
ครับ ขออนุญาตออกก่อนนะครับ
ยกเว้นท่านประธานในพิธีนะครับ
เช็คเช็ค
ขอคนเดียว
เช็คร้อยหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็ค
เราจะได้ประมูล นะครับเราจะได้ประมูลครับ
เช็คเช็ค ร้อยหนึ่งสองสามสี่เอาอีกนิดนึงเช็คครับโอเคขอบคุณฮะ อ้าว
เหรียญทองนะครับเหรียญทองคำเราจะเริ่มต้นในการตัวเลขประมูล เก้าหมื่น บาทนะครับ
ไหนฮะใครที่จัดเตรียมเกี่ยวกับเรื่องเหรียญประมูลอยู่ที่ไหน
ฮะ เดี๋ยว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  ขอขอความอนุเคราะห์ช่วยนั่งกัน
เบอร์เก้าฮะ
ใช่ครับ
ก่อนนะครับ
อ่ะ
หลวงปู่จารแล้วนะครับหมายเลขเก้า
ใช่ครับ สองแสนนะครับ
สองแสนครับ
คุณชื่ออะไรฮะ
อาจารย์ป๋า
อาจารย์ป๋านะครับสอง
อาจารย์ป๋า
มา
แสน
ตอนนี้เหรียญทองคำ
แล้ว
เอาละ
เบอร์เก้าตอนนี้
สองแสนครับ
อยู่
อาจารย์
อยู่
ที่ใคร
ป๋าประมูล
ที่
เดี๋ยว
สองแสน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเหรียญก่อน ผมขอเหรียญก่อน
ฮะ
ได้เลยครับ
เหรียญอยู่ที่ใครครับ
เจ้าสัวครับเจ้าสัวคนไหนต้องการอยากประมูล
สองแสนจะให้นับเลยใช่ไหมครับเดี๋ยว
ยังฮะ
อ่า
พอเหรียญมาถึงมืออาจารย์ทั้งสองท่านแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มนับกันเลยนะครับสองแสนเหรียญทองคำเบอร์เก้า
เดี๋ยวฮะ
ครับ
ผ่านการจานแล้วนะครับหลวงปู่จานเรียบร้อยแล้วนะครับ
เหรียญ คุณบอลครับคุณบอลมรดกสยาม
บอลนะฮะ
เหรียญอยู่ที่ใครฮะเหรียญ
เดี๋ยวบอลครับ เหรียญ
ขอเหรียญทองคำเบอร์เก้านะครับ
เหรียญประมูลครับ
หมายเลขเก้า
เหรียญทองคำหมายเลขเก้าตอนนี้อาจารย์ป๋าสองแสนบาทนะครับ
อาจารย์ป๋าอยู่ที่สองแสนบาทครับเหรียญ
ท่านใดต้องการจะร่วมประมูลรายได้นะครับหลังที่หักค่าใช้จ่ายค่าทองคำไปแล้วเนี่ยก็จะมอบให้กับมูลที่โรงพยาบาลเทศบาลนครอุดรธานีครับ
อ่า
เจ้าหน้าที่ที่ ดูแลครับช่วยเคลียร์คนออกก่อนนะ
อ่า เดี๋ยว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 
ช่วยเคลียร์คนออกก่อนนะครับ
อ่า เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ช่วยเคลียร์ออกให้ผมหน่อยครับ
ขออนุญาต
ไม่งั้นเดี๋ยวทางทางทีมงานทำงานไม่ได้ฮะ ช่วยออกด้วยครับ
ช่วยเคลียร์ด้วยครับ
เคลียร์ให้หน่อยครับเคลียร์ให้หน่อย
ขออนุญาตพื้นที่นะครับตรงนี้เพื่อเราจะได้
อ่า
เข้าสู่การประมูลนะครับ
พี่ พี่ครับ
แล้วเดี๋ยว
ด้านด้านนอกดีกว่าครับเดี๋ยวพวกผมทำงานไม่ได้
ใช่ครับตอนนี้สำหรับน้ำมนต์นะครับที
นะฮะ เอ่อ
่ พี่น้องประชาชนขออนุญาตลายล้อมด้านนอกประลัมพิธีแล้วกันนะครับ
ครับ
ลายล้อมด้านนอกประลัมพิธีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมแจกเหรียญสำหรับผู้ที่มีคูปองนะครับเมื่อช่วงเช้า
ถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมว่ายังแจกไม่ได้
ใช่ครับเราต้องรอความเรียบร้อยสักนิดหนึ่งตอนนี้
ถ้าเกิดไม่เรียบร้อยนี่เดือนหน้าค่อยแจกดีกว่ามั้ง
ครับ ใช่แล้วครับ
เคลียร์ก่อนฮะเคลียร์ก่อนเคลียร์พื้นที่ให้ผมก่อนเจ้าหน้าที่
ตอนนี้ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นะครับเพื่อ
เคลียร์ก่อนนะ
ความปลอดภัยและความสะดวกของทุกท่านนะครับ
ผู้ที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับ ขอความกรุณานะฮะเราจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยว นะครับภายในมณฑลพิธีนะครับ นะ
ใครใครทำ
เรียบร้อยยังครับ
ใครทำกุญแจรถร่วงนะครับมาติดต่อที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ด้วยครับ
หนู เชื่อผมเถอะครับ
นะ
ตอนนี้เมื่อเหรียญทองคำมาถึงพวกเราแล้วเราจะเริ่มนับนะครับราคาเริ่มต้นจากประมูล เก้าหมื่น ตอนนี้อาจารย์ป๋าให้ไปสองแสนบาท
สองแสน
อาจารย์ป๋าบอกเอาไปสองแสนบาท
อ่า
ทองคำเบอร์เก้า
ครับ เหรียญนี้อยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อย
ใครต้อง
สองแสนบาทครับอยู่ที่อาจารย์ป๋าครับ
ใครต้องการอยากจะเป็นเจ้าสัวชู
ครับ
มีไหมครับ
มือเลยนะครับ
เจ้าสัวท่านใด
ถ้าไม่มีนะครับอาจารย์ป๋าสองแสนบาทนับหนึ่ง
หนึ่ง
ฮะมีไหมครับมี
อาจารย์ป๋ามี
เอาละ
ไหมครับ
ไหมครับมีไหมครับด้าน
มีไหมครับ
เดี๋ยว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 ด้านหลังมีไหม
หลังด้านหน้า มีการจานจากหลวงปู่เรียบร้อยแล้วนะครับ
พระเดชพระคุณนะฮะหลวง
หลวงปู่จานแล้ว
มีไหมครับ
ปู่มหาศิลาท่านจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้เป็นทองคำนะครับหมายเลขเก้านะครับทองคำ
มีไหมครับ เป็นเหรียญทองคำ